สี่ ห้า หก
เจ็ด
แปด มึงอย่าเฮ็ดให้กูหัว
ยัง มันก็ได้สองสาม จักเต้น หนึ่ง สอง สาม เต้น วันนี้ นี่วันนี้ เอาเข้า อย่าพาว หนึ่ง สอง สาม
ลุก
อย่าบอก
มาสิ
เย็กเด้อ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง
เอามา เอามา ให้เบียร์ค่ะ เอาเบียร์ อย่าหัว ไผเห็นให้กันหัวเซ็ตเด้อ
หัว ติ้วหัว
อย่าหัว ให้คนเขาอะ เอาตับๆ เอ้ย
สาม
สาม สี่ ห้า
แต่มันวี่สูง
เอาสูงก่อน เบียร์ เอาแข้งออกก็ได้หนึ่ง
ออกติ้ว
อ้าว มัน
บ่แม่นพี่เฮา อย่ามา หนึ่ง
มาเอายับลงอีก
สอง
โอ้ย สูง
หนึ่ง อะไรสูงได้นะ ยับมาอีกหน่อยหนึ่ง สมมุติ
เพียงมันพี่ ถ้าอยากเอาละ เอ้ย
เออ หนึ่ง ยับมาอีกหน่อย หมู
หนึ่ง
สอง สาม ไปหมู เอาใหม่
อย่า
จะเต้นนะ จะของ
เอาใหม่เด้อ
สอง เอาใหม่หมู
มา มา มา
ถ้าเขาบอกขึ้น
อ่ะ มา มา เธอทำเราจะมาหมูจังติ้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
บ่ถืก
โอ้ย ถืกเจ้าบัดหัว เจ้าบัดตาย
10 ประเดค่าเดียว
มันมีหลายอีกเลย
เสร็จแล้วหมูนั่น
เสร็จแล้ว เต้นดีๆ ติ้ว ฮอดสาม หนึ่ง สอง
สาม เต้น
สำบายดีเด้อพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ตอนนี้สาวโบก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้อง ไปปากซองมาก็จนสิมาบ่ฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย ฝนตก ตกแฮงแฮงพี่น้อง แฮงคักแฮงแน่ดี เดี๋ยวก็ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกปักแฮงๆ หนึ่งจนเกือบสาวโบมาแต่ปากซองบ่ได้ น้ำจะสิท่วมปากซองพี่น้อง ฝนตกนะ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ตกแท้ ตกแท้ ตกว่า คันแม่นน้ำมาอีกมื้อแลงนี่ โอ้ย คือสิขากน้ำแถวนาโนนนี่ คือสิเต็มหมดพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังสิมาอีกอยู่ กบเขียดฮ้องดังสนั่นพันพืชเลยพี่น้อง มื้ออื่นนี่แหละสาวโบสิลงหลกกล้า เออ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ลูกสาวโบอยู่ผู้ ฝนตกมา ฝนตกมาเขียดจะนาดีใจฮ้องสนั่นอยู่พี่น้อง เสียงดังชวดๆ อยู่ มึงกะสะโบ กะสะโบก็ยาวแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นสะโบสิลกกะก่อน ผู้น้องเวียน้องเบียร์พี่น้อง น้ำ คันมาอันซ้ำอีกเด้ ป๊าดโธ่ สะโบสิดำนานี่ ดำแต่พี้แหละพี่น้องลง ดำแต่พี้ลงเลาะลงพุ้น เลาะลงพุ้น ซ้ำสิคักพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มไฮ่เต็มคันอยู่นาเขาเจ้า นาสะโบกะมีแต่น้ำร่อง น้ำฮ่องก้อนขี้ไถพี่น้อง เออ น้องไอเวียนะลูก พากันไปไส พากันไปไส ได้บ่ขุดเขียด ฝนตกแฮงขนาดบ่อยู่นานี่ ฝนตกแฮงบ่ ฝนตกแฮงบ่
เติบอยู่เด้อ
แฮงเติบ มาหาเฮ็ดได้อยู่ ฝนตกแม่ลืมปิดโทรศัพท์
ก็นอนอยู่ละ
นอนอยู่
กระตุนหั่นละ
โอ้ย ฝนตกแฮงเติบอยู่เด้อว่าซะพี่น้อง
ฝนเซาตก ฝนเซาตกก็ไปขุดจิหล่อ แม่
หืม
เกิบบุตรมีอยู่
มีหั่นเด้ ในเทิงเถียง
เย้ ขอบใจเด้อแม่เด้อ
ซื้อมาให้เทิงไอเวีย เทิงน้องเบียร์
ขอบใจเด้อแม่
เออ โดยขะน้อย ง่วยแม่มูนนี่ได้ตุ่มมันกำลังหยุบ
ง่วยแม่มูนนั่นเด้
เป็นจั่งใดลูก เซาละบ่อีแม่มูนนี่ฮะ ไปละเด้งๆ
อุ๊ยแม่ ลูก
ไปเข้าคอกเขาลักเด้อลูกเด้อ เข้าคอกเขาลักเด้อ อย่าพากันไปเถอะที่เด้ออีจำปา
จำปาเอ้ย
เขาคอกเด้อโอ้เบิ่งแหน่เพื่องเปียกนี่จักหน่อยเฮ็ดเพื่องก็ออกแล้วนี่ จักหน่อยเฮ็ดเพื่องก็ออกแล้วนี่
มันเปียก ให้มันเปียกนะเฮ็ดเพื่องออกบ่ไหมวะ
เป็นจังได๋น้ำไหลลงหนองสาหลายเติบบ่ โอ้ได้หลายเติบเนาะ
เต็มเต็ม
ได้หลายเติบ
ต้องของเต็ม
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยอยู่ไร่อยู่นา
ถ้าไปเปลี่ยนหงแล้วแม่เด้อ
บ่ต้องเปลี่ยนบ่ต้องเปลี่ยนสิเมื่อแหละ
เขาก็เปลี่ยน
เอาเมื่ออาบน้ำซักอยู่บ้านเลย
หาเด้อ
มันเปียก
อาบน้ำได้ไปเล่นน้ำจนเปื้อนหมดละ
เล่นในไซเนาะ
วีน้ำใส่กันตึมต่ำตึมต่ำยังสิว่าอาบแล้วเลยขอบ่ให้เขาบ่นอนน้ำได้คะแนวนะ เนาะเบียร์ ผู้พ้นมันลงทั้งบรรณวานะพ้องผู้ ไปเบิ่งดูเกิบบุตร ถ้าเบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิ่งซาบ่พาก็มาฮอดกา
เกิดบุญเท่าเลย
ล่องเสือกันฝนโลดพี่น้องเอ้ย
เกิดบุญเท่าเลย
เสือกันพ้น เสือกันพ้น
นางซื้อเสือกันพ้นมาเท่าไรอันนี้
หน่อยเจ้า
หากสร้างแต่แค่มันสั่นเนาะ
เกิดแพ้นี่แม่
ห้องสถาน
โอ้คือหน่อยใช่วะ ถือตีนเท่าตัวไหนกูอ่ะ
120
เดี๋ยว กระบุก
อันนี้ห้องหมอฮัมเบียนะห้องอ้าย
อ้าว งงน้อยๆหนึ่งใช่สิใส่ได้
ใช่เบิ่งนะไหม
ขัดก็ขัด
นิ่มก็นิ่มมันสิขัดในใส่ เฮ้ยพอดีเลย
โอ้
ขาดบ่
พอตีนเจ็บ
ขาดอีหลี
อ้าวบ่เวียมันตีนใหญ่กว่าเฮาติ
ผูดจะเบิ้งมันปลายตีนเนี่ยนี่ปลายตีนบีเบิ้ง
เวียมตีนยาว ตีนยาว
บีเบิ้ง
หากมันบ่เจ็บตรงมันนิ่ม
22,000ผู้ได้เวียเอ้ย
เออโบกนิ่ม
มันขาดบ่เวีย
เจ็บปตีนฮะที่จะ
มันขาดเนาะ
หาบัวแห้งวันนั้น
เราไม่ได้ขัดเราไม่ได้ขัด
มันเกิดโบกนิ่มมันบ่เจ็บไปได้ดอกขัดกะ
บัวได้ใส่ได้อีตัวบัวของเวีย
หึเป็นอะไรเวีย
คอยใช้ได้เกิดบกเวียน
พอดีบ่
พอมันใช้พอดี
22,000
เฮาเจ็บปตีน
บัดเฮาใส่พอดี
ตีนยาวตัวเองแหละตีนสั้น
สิเป็นขนมหวานของบัวอีกแล้ว
ตัวนี้ดิ
เออ
อันนั้นห้องสถาม
ต้องแต่
น่าพอดี
ไม่ใช่ของบีของเฮานะ
เบิ่งดูล่องดูเสือกันพ้นน่ะซื้อมาให้พุ่นละโตน่ะห้องเบียร์สีชมพูห้องเบียร์สี
อ้าว ปุ๊บ
เนี่ย
ห้องเบียร์สียังบ่พา
อ้าวมันคือมีหลายสี
ห้องบักโมน่ะสีนั่นชมพูห้องสีระเบียสีเขียว
เฮาเด้
ห้องแม่สีแดงน่ะ
เฮาได้อยู่เฮาเองกับหมักสีเขียว
แห้งกระมัดที่เนี่ย ที่ทะเล
สีชมพูลูก
ชูพู
สีบานเย็น
อย่าเฮ็ดขาดเด้อไปใส่อันยามฝนตก
อันนั้นแม่ขนมเขาเลย
ใส่ดำหน้าเฮ็ดเวียก
บ่มีมีแต่ข้าวจีหวานอะไรกินโลด
ใส่ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เอาให้ไอ้ทึบกินน้ำแน่
ขนมมันนะเขาเด้
อ้าว
ขนมหยัง
ใส่แบบได้ปะ
ขนมบอกอันนั้นเด้
ฮะ
ขนมอกตัวเขาบอกตัวจะก็ไปอันเด้
โอ้ยเขาปิดห่านพ้นตกบ่มี
นี่แต่ห้างจิลี
ไป
โอ้ย
โอ้พอดีเนาะเวีย
พอดีเลย
พอดีค่ะ
บ่ทำเบียร์ได้ลองมึงดูค่ะ
มาหาหมูได้ใส่ของดูหมู
ทำกันง่าย ทำกันง่าย
มือมันบอกเป็นหยังดอกเนาะ
เป็นได้ลูก
ยังใส่ใหม่อยู่
โธ่พอดีบังหำกะ
เวียเอาขอจีให้ซื้อกินน้ำแน่เวีย
ตัวละ 15,000 กีบพี่น้องหรือว่า60
เออนะ
บาทเนาะ
เกิดบักกันเฮียกับบุล้มน่ะ เอาไปทีมตีนตัวเองใหญ่
ทำเบียร์
เอา เอาจะอ่าน
เอาไว้ให้อีซ้ายเด้อครูนี่
เอาเฮ้าเด้
เอาห่อใส่บ่ได้มันหน่อย
หัวใส่แล้วนะ
ใส่ไปเดี๋ยวมันก็ยืดแล้ว
เอาไว้เจ็บตีน
เกือบนิ่มๆหนึ่งเขาใส่ยัง
มันขาดน้อย
ช่วงนี้
เขาใส่นะนุ่มก็ดอกเกิบ
มันขัดน้อยเดียวหนึ่ง
หมดแดงดินลายน้ำคะนาน่ะ
ให้อีซ้ายเบี้ยก็ย่อมโพสใส่ไปเรื่องหัวเนาะ
น้องบ่าวตัดก็ได้เสียกันพล
ถ้าหมักแบบนี้แม่ให้กันครับ
ขอบใจเด้อเอ้ยซื้อเกิบให้
ขอบใจนะ
ถ้าไรเห็นผู้ใหญ่นะเขากินแทนซะ
ไม่เป็นไร โทรเบิ่งแหน่พี่น้องหน่อไม้ชะบ่พาหามา
ถ้าบ้ามันแหงว่าแล้วนี่
เออบ่พาต้มกินหน่อนางขาว
ของพ่อใหญ่ มันอีพอสิอิ่มอยู่จ้ะบัน
อยากแล้ว
ฮะ
อยากกินบ่หลายดอก
เอาไว้เวียใส่ถุงยางใส่ถุงยางให้พ่อใหญ่
คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
น้ำตะกร้าบ่มีเป่งออกบ่
คลิปนี้ก็ไปแล้วทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องป้าเท่าเบิ่งแน่นี่
อุ้ยก็จะไปเป่งให้ยังเลย
เปป้ายิ้มผากมาให้พี่
ไว้ในก็ดีแล้ว
โอ้มันเสมันเห็นกับโลกยาก
น้อง แต่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
หลาลกง่ายได้
พอหวานพุ้ยแล้วเนาะ
คันลกมันต้องมีหน้า
บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพิ่นผากมาให้3อันพ่อพี่น้องเอ้ยป้ายิ้ม
คันลกเป็นมาเจือมาจามบ่ได้เลย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับเปยังไม่ได้ขอบคุณป้ายิ้มเลย เมื่อนี้ก็
เราบอกกูละ
ผากมาให้กับลูกหลานก็ได้นอนพี่น้องเบิ่งแน่เป้ก็งามอยู่สีหวานแวว
สิแก้ลงไปแก้ใส่ตารางแหละลูกร้าน
คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกหม่องทุกบอนที่เข้ามา
หยอกกันเล่นในเช้าทึ่ง
เฮ้ย
รับเบิ่งรับชม
เฮ้ย
ไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เฮ้ย
โอ้ยออกบ่ได้ก็อย่าซัวขาดแล้ว
สบายดี
ขาดแล้ว
สบายดีพี่น้อง
นี่นั่น
อุ้ยคือขาดไว้แท้